สวัสดีจ้า อยู่กับไทยชาม Take a tour to the forest นะคะ ดูค่ะ เห็ด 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 อันนี้เห็ดนะจ๊ะ เห็ด เห็ดเกือกม้า เกือกม้าสีดำ คือดำมากเลย เกือกอะเกือกม้าดำจริงๆเลยนะ ดูพี่น้อง Look at this, how many? ว้าว เยอะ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 อย่างเยอะอะนับนับให้ทันเร็วเร็วเร็วใครนับทันมั่ง <laughs> อย่างเยอะ อย่างเยอะเลย เกือกม้าจ้ะเกือกม้า เกือกม้าดำๆนะคะ อ่ะ ยังไม่ได้เดินรอบนะ เดี๋ยวเดินรอบหน่อยนะ เกือกม้า เกือกม้า อ่ะ ชอบนะ กดไลค์เลย กระแทกไลค์ กระแทกไลค์ ยืมคำของพี่ลุยมา โอเค กด subscribe ด้วยจ้า แชร์ออกไปนะคะ เกือกม้าดำค่ะ เกือกม้าดำ ก็มีเจ้าบ้านมากินอยู่ด้วยเนี่ย นี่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 เจ้าบ้านที่นี่สีนี้ด้วยเห็นไหมเนี่ย สีน้ำตาลกับสี ไม่ใช่ อันนี้จะต้องเป็นยาแน่ๆ เจ้าบ้านป่วยมากินนะคะ นี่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 อ่ะ ว้าว ว้าวจริงๆเลย ด้านนี้ไม่เจอแดดเต็มๆนะ ด้านนี้ก็เลยมีน้อยนี่ แต่ก็เยอะอยู่นะคะ เยอะอยู่อ่ะวนไปวนไปไอ้นี่เห็ดเกือกม้ามันก็จะมีสรรพคุณทางยาเยอะแยะตะแป๊ะเคยปีที่แล้วทำคลิปไปเรียบร้อยแล้วรบกวนไปย้อนหลังดูนะคะ อยู่ในคลิปสั้นค่ะเห็ดเกือกม้า ก็เป็นหญ้าฝรั่งนะคะ สามัญประจำบ้านของฝรั่งที่เขามาต้มชาต้มมาเป็นชานะจ๊ะเอานี่จ้า เกือกม้า เกือกม้า เกือกม้าสวยสวยสูงๆแบบนี้เจ้าบ้านกินไม่ถึงเขาก็ไม่กินนะอ่ะเรามานับมุมนี้มีกี่ดอกนะคะ ข้างล่างนั่นคือสี่เขาจะขึ้นกันเป็นกลุ่มแบบนี้นะ คือสี่ดอกข้างล่างนี้ใช่ไหมคะแล้วใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็สี่ดอกแปดแล้วใช่ไหมคะ แล้วอีนี่ก็สี่ดอกนะคะ ตองสี่ใบเอาไว้ <laughs> ใบเอาไว้ ตองสี่12นะคะ ไปตรงนู้นที่มองเห็นด้านนี้ก็สี่นะคะ สี่เรียงกันไป แล้วข้างบนนู้นก็สี่แล้วมีติ่งใต้ห้านะคะ แล้วก็ด้านนี้ตรงนี้นะขึ้นข้างนี้ก็สี่นะ สรุปคือเกือกม้าตองสี่จ้า โอเค เกือกม้าลาแล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะจ๊ะ Like Share Subscribe พบกันใหม่คลิปหน้า Thank you for watching. See you again next video. Bye bye.
ก่อนจบคลิปวันนี้นะคะ ขอเอาคำกลอนที่ตัวเองแต่งไว้เมื่อนานแล้วปีที่แล้วเป็นคลิปสั้นนะคะ เป็นคำกลอนเกี่ยวกับเห็ดเกือกม้า เห็ดกระถินพิมาน หรือเรียกว่าเป็นเห็ดสมุนไพรต้านมะเร็งนะคะ มีดังนี้จ้า อะไรเอ่ยดำดำบนตอตาย น่าเสียดายตายแห้งยืนคืนสู่ดิน คืนประโยชน์เกิดเป็นเห็ดให้คนกิน ชมเป็นศิลป์บนตออาหารตา ตากอบแห้งทำเป็นยาช่วยรักษา ตำรายาจีนโบราณสารเบต้า กลูแคนสำคัญยิ่งเห็ดนางฟ้า เห็ดเกือกม้าสรรพคุณมีเท่ากัน ช่วยดับร้อนถอนพิษไข้มะเร็งปอด ช่วยให้รอดโควิดได้ท่วงทัน ต่อมลูกหมาก ตับไตและความดัน ผู้พองนั้นพลันหายมลายสิ้น ขอบคุณที่ติดตามรับชมพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับการทำงานของ Thai Charms Denmark สเน่ห์ไทยเดนมาร์ก อย่าลืมนะคะ Subscribe กดกระดิ่งด้านบนค่ะ ติดตามกันยาวๆ จะได้รู้ว่ามีอะไรมาฝากกันอยู่เรื่อยๆ จ้า Many thanks to all my YouTube friends to look at this video. This mushroom is found in the Danish forest. It's called Phellinus igniarius. It's a lot of them in just one tree, and it like to grow in the tree that have a long life from 150 years old to 350 years old. I have seen two kinds of these kinds of mushroom. This is just one. They are totally black on the top and white underneath. That makes this tree look more beautiful. You see that some of them look very old and kinds of many years ago, 2 or 3 years at least. And some of them look new, and they grow like a group of four mushrooms. You see, some people, they use this mushroom as a nature medicine. They take it, cut in small pieces, dry it, and make a tea out of that to get a hot, warm drink to against cancer or against fever if you have it. Thank you for watching. See you again next video. If you are new here, please subscribe and click on the bell. Bye bye.